ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกดีคักพี่น้อง เบิ่งเด็กๆ ลี้อยู่ใต้อันท้องรถพุ้นบัดนี้ มันบ่มีโรงจอดรถพี่น้อง หมากะลี้อยู่ใต้ท้องรถพุ้นได้บัดนี้ โอ้ย ตาลิโตนลูกข่อยเด้อเนาะ ลูกเต้ากะได เบิ่ง สิให้เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่ง ฝนฮำ พุ้น หมากะได ลี้อยู่ใต้ท้องรถพุ้นนี่ มันบ่มีโรงจอดรถ ฝนตกมากะจั่งซี้แหละ โอ้ย ลูกเอ้ย ลี้อยู่นั่นล่ะเด้อ โอ้ ฝนตกแฮงแฮงพี่น้อง ฝนตกดีคัก นี่ ซุมนี้กะได เข้ามาอยู่ในเฮือนนี่ จั่งซี้ล่ะ คันฝนตกกะได มันกะย้านเสียงฝนเด้อพี่น้อง คนอยู่ไสกะมาอยู่นำ ตาลิโตนซาดจั่งซี้แหละ พุ้น ซุมหนึ่งอยู่พุ้น อยู่ใต้ท้องรถพุ้นเนี่ย มาแล้วบัดนี้ มาแล้วบัดนี้ ลังมาหาคนแล้วจั่งซี้แหล้ว ก็มาลี้อยู่นำคน เอานั่งลงลูก อยู่นี่ล่ะ ชูก้ามาแม่ลูก ชูก้ามาเร็ว ชูก้ามาแม่ลูก ชูก้า เอา เอิ้นก็บ่มา มาแม่ ชูก้ามาแม่ลูก นี่ บ่มาได้ คันฝนบ่แฮง เปียกพุ้นได้จั่งเข้าบ้านนี่ก็ได้ ฝนตกดีดี คันฝนตกก็จะกะแล่นตากฝนได้หมาก็ได้ เออ มา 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 ภาษาไทยฮู้จักความมันแล่นเข้ามาล่ะ แบล็คไลท์มาแม่ลูก ชูก้ามาแม่ กะพากันแล่นตากฝนได้ไหมนี่ ไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน ไปเข้าบ้าน ไป ไป ไปลูกไป เต็มเฮือนอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ฝนมา มาลี้ฝนนำคนนี่จั่งซี้แหละ มันก็บ่มีหม่องอยู่ บ่มีหม่องเพิ่ง คันบ่เพิ่งคนก็จักสิไปเพิ่งไผ หมาก็ได้ หน้าตาสลอนสแลนอยู่ มันก็เป็นตาฮักของมันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้โตนครับ พู้น ซุมหนึ่งอยู่พุ้นบัดนี้ พุ้น เอิ้นมาก็บ่มา เบิ่งฝนเนี่ยบัดนี้พี่น้อง นี่ โอ้ย ชูก้ามาแม่ลูก มาเร็ว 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 เร็ว มา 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 มาแม่ลูก ฝนแฮงคักครับพี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้ฝนน่ะ ฝนคักฝนแฮง มา มา มาเร็ว ชูก้ามาแม่ลูก แน่ บัดเอิ้นเพิ่นแล่นหนี ชูก้ามาแม่ เร็วๆ ชูก้ามา เอิ้นเพิ่นแล่นหนีบัดนี้ โอ้ย พี่น้อง ก็รู้ตอนหลอนนี่จั่งซี้แหล้วนี่ ถ้าบ่อยู่นำคนสิอยู่นำไผ หมาก็ได้ มันมาอาศัยคน เพิ่งพาอาศัยพี่น้อง ผู้ใดเห็นแล้วก็ฝากกดใจด้วย โอ้ย เข้าบ้านก่อนพี่น้อง ฝนพา ไป ไป เข้าบ้านเด็กๆ ไปเร็วๆ ไป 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 เข้าบ้าน เข้าบ้าน ปิดประตู พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันครับพี่น้อง ฝากกดใจด้วยนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ